สทคนดังเมืองปทุมครับ ต่อให้มีดราม่าหนักกว่านี้ยังไงก็ได้รับเลือกตั้งครับโอเค สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมา พบกับประเด็นดราม่าที่ โอ้โหร้อนแรงเลย แต่ตั้งมุมกล้องก่อน ร้อนแรงมากนะครับ กับสทบ้านใหญ่ ลูกผู้มีอิทธิพล ลูกนักการเมืองดัง นะครับ ที่จังหวัดปทุมนะครับ คนคนนั้นนะครับ โอ้โหก่อดราม่าดังทั่วประเทศเลย เรียกได้ว่า คือแบบทุกช่องทุกแพลตฟอร์ม ทุกโซเชียลลงข่าวเรื่องนี้ นะฮะ ทำไมผมถึงบอกว่า เฮ้ย ต่อให้เขาเนี่ยมีดราม่าหนักกว่านี้ แรงกว่านี้ ก็ยังได้รับเลือกตั้ง มันเป็นเพราะอะไร ก่อนอื่นนะครับ ก็มาเท้าคางกันก่อนนะครับ เขาเนี่ยก็เหมือน ไปเบียดรถกับแย่งเบียดเลนกันกับคุณลุงคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ คุณลุงคุณป้าเนี่ยก็ อาจจะผิดนะ ในเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าลุงผิดช่วง ตัดเลนนะ แต่ว่า ทุกคนจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้ ช่วงที่เราไปเบี่ยงรถให้เขากระแทกกับ barrier เนี่ย พ่อหนุ่มรูปหล่อคนนั้นผิดเต็มๆนะครับ บางคนบอกว่าถึงขั้นพยายามฆ่าเลยนะ เออ มันหนักขนาดนั้นเลยนะ เออ อ่ะแล้วทีนี้ คือดราม่ามันจะไม่รุนแรงเลยถ้าเกิดว่า เออ เขาเขาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลดีๆนะเรื่องแบบเออ ไม่ถึงขั้นว่าไปต่อว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ คือลุงป้ายกมือไหว้แล้วก็ยังไม่จบ ยังหัวร้อนอยู่ ถ้าเกิดว่าควบคุมอารมณ์ได้สักนิดเนี่ยจะจะจะไม่มีดราม่าเรื่องนี้เลยนะ มันก็บ่งบอกถึงพื้นฐานนิสัยและการเลี้ยงดูของที่บ้านเขาเลยนะครับ เออ แล้วทีนี้ คือบอกว่า ประเด็นที่ว่า เอ้ย ต่อให้ดราม่าหนักกว่านี้ยังไงก็ได้รับการเลือกตั้งทำไมมันเป็นอย่างนั้น ประเด็นแรกเลยนะครับ เขาเป็นตระกูลการเมืองบ้านใหญ่นะครับ เป็นผู้มีอิทธิพลที่วางรากฐาน มีพวกพ้องมีพรรคพวกอยู่เต็มไปหมด แค่เอาแค่พวกพวกพวกเขานะครับ เลือก อย่างเลือกตั้งเนี่ยสทนะสมาชิกเทศบาล คือมันมันมันล็อกได้อยู่แล้วมันมันนับจำนวนล็อกไอ้ที่ว่าเนี่ยก็คือว่าเช็ค เช็คได้เลยพวกเรามีกี่คนมีกี่เสียง มันมันมันโอกาสหลุดยากมาก เนาะยิ่งสทเนี่ยมันจะ ไม่กี่แบ่งเขตแบบ ตำบลนั้นตำบลนี้เนาะใช่ไหมอยู่โซนนั้นโซนนี้คือมันมัน มันเช็คคะแนนเสียงได้ว่าเออจะเกินเท่าไหร่ นะครับมันมันมันเช็คไม่ยากสำหรับพวกเขานะประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่า เอ่อด้วยความที่ว่า มันมีกระแสตรงนี้ เขาจะอาจจะยิ่งเร่ง speed ในการหาคะแนนเสียงหาพวกเพิ่มในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีกับสมาชิก เทศบาล สมาชิกอบตสมาชิกเทศมนตรีอะไรพวกนี้ก็จะ เขาก็จะ ขยันขันแข็งในการ หาคะแนนเสียงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ยิ่งก็รู้ๆอยู่นะครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยเงินถึงเนี่ยกาได้แน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับ ผมพูดถึงข้อความเป็นจริงนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เรื่องที่สามก็คือว่าโอ้โห ยิ่ง ถ้าพ่อเขาเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ เอ่อ อยู่ในแวดวงการเมืองมา พรรคใหญ่ๆ นะครับ เขาก็มีเครือข่ายที่จะ ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ เรื่องแค่นี้ไม่ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอนครับ ไม่เป็นอุปสรรคเลย นะครับ อืม แบบว่าเออต่อให้มัน มีอะไรที่รุนแรงหนักกว่านี้ คือเขาก็เคลียร์กันได้อะ เขาไม่ใช่ปัญหาเห็นเห็นจากบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อเขาแล้วก็ตัวเขานะครับลูกชายแล้วก็พ่อเนี่ยคนพ่อนี่ใจเย็นมากชิลมาก ชิล อ่า แต่แต่ต้องยอมรับว่าพ่อเขาตอบคำถามดีนะเขาตอบแบบอยู่เป็น ตอบแบบเออลดลดแรงกระทะได้ แต่ลูกชายเนี่ยยัง ยังอ่อนซ้อมยังยังยังไม่เก๋าเกมยัง ยังไม่รู้สนามว่าจะต้องยังไง ยังมีหลุดหัวร้อนหลุดคำพูดคำจาอะไร แล้วที่สำคัญคือแบบ มีการโทรไปหา เอ่อพี่ผู้หญิงที่เขาอยู่ในรถเอาผาดอะเนาะที่เขาเป็นคนถ่ายคลิปไว้อะไปเอาเบอร์มาจากไหนอะเออเขาเขาบอกเขาให้แค่เบอร์แค่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เบอร์ได้มาได้ไงโทรมาบอกเฮ้ยพี่ลบคลิปหน่อยอย่างนี้อย่างนี้ คือคำพูดทุกคนก็ได้ฟังในสื่อเนาะแต่ว่าเออมันมันไม่นอบน้อมแล้วมันไม่สุภาพแล้วก็มันเหมือนคุกคามโอ้โห ทัวร์ยิ่งลงเลย แล้วคนไปไม่รู้ใครท่าไหนนะไม่รู้ใครอะไปไปปลอมเฟซเขา คอปรูปเขามาลง แล้วก็โพสต์แคปชั่นโน้นโน้นอันนี้ โพสต์แคปชั่นล่าสุดอะไรนะ เอ่อ การขับรถกับการดูแลประชาชนคนละเรื่องเนี่ยโอ้โหทัวร์ไปลงเลย ไม่รู้ทัวร์นะรู้หรือเปล่านั่นนะเพจปลอม <laughs> เนาะเออคือแบบ โอ้โห คุณพ่อหนุ่มรูปหล่อเนี่ยควรตอนเนี้ยควรอยู่นิ่งๆ แล้วก็ ถ้าจะออกมาพูดนะคือ ให้ให้ น้อมรับอย่างเดียวขอโทษอย่างเดียว คือไม่ต้องไปแสดงปฏิกิริยานะ มันต้องจำกัดความรุนแรงของดราม่าลงนะไม่งั้นเนี่ย ไม่จบ เออ แต่เขาอาจจะไม่ไม่แคร์ก็ได้นะ เพราะเขาคิดว่า ก็ดราม่าหนักกว่านี้แล้วไง ยังไงก็ได้รับเลือก ขนาดตอนตอนพี่เขาลงสสนะครับดราม่ารุนแรงในอดีตโดนขุดขึ้นมานะครับ ปรากฏว่าตอนเลือกตั้งได้คะแนนเยอะกว่าเดิมอีก เออ ก็คิดดูแล้วกัน เขาทำการบ้านมาดีขนาดไหน นะ เออ อ่ะผมขอเปลี่ยนมุมหน่อย สภาพอากาศทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ อากาศดีไหม ที่นี่อากาศดีวิวสวย นะฮะ วิวสวยงามดูจากที่ไหนกันมาบ้างครับคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยู่ที่ไหนกัน อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไร อยู่แถวไหนสภาพอากาศเป็นไงบ้างเนาะ เออ ทีนี้เนี่ย อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ที่เป็นเรื่องที่ จะจะบอก บอกว่าไงอ่ะมันคือความแน่นแฟ้นแน่นแฟ้นของท้องถิ่นนะ เออ เขา เขาอยู่กันมานานเขาได้มาหลายสมัยเนี่ยพรรคพวกเขาแน่นปึ๊ก พอยิ่งมีดราม่าอย่างเงี้ย เขายิ่งยิ่งทำการบ้านยิ่งลง ช่วยกันว่าเอ้ย จะหา เสียงที่คาดว่าอาจจะลดหลั่นบั่นทอนลงไปจากใครได้บ้างนะครับ จะต้องให้ใช้ นักการเมืองที่ระดับลงลงมาเรื่อยๆมาช่วยกันไปคุกหน้างาน คือ เชื่อผมได้เลยครับ เลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับพฤษภาคมสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดพฤษภาถ้าจำไม่ผิดท้องถิ่น ยังไงเขาก็ได้ครับ มันมันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่าลืมว่าที่นี่คือประเทศไทยคนไทยเป็นยังไงครับ คนไทยเป็นยังไงครับดราม่าจริงจังอะไร บอยคอตใครแบนใครไม่ไม่เคยสำเร็จเลย <laughs> ไม่เคยสำเร็จเลย นะครับเพราะว่าเราไม่ได้จริงจังมากพอเราไม่ได้ แบบว่าหักดิบกันแบบโอ้โหร่วมมือร่วมใจกัน แบบมากพอเนาะมันก็เลย เป็นเหตุการณ์อย่างอย่างที่ว่าเนาะ ทีนี้ ขนาดเรามีดราม่าเอ่อ ระดับเอ่อ ลูกคุณครูลูกผอลูกข้าราชการ นะครับที่ที่ไม่ได้เป็นไม่ได้แบบว่า ระดับเลเวล ระดับลูกลูกนายก ก็ยังไม่มี บทลงโทษอะไรที่แบบ เหมาะสมที่เหมาะสมกับที่ชาวชาวชาวโซเชียลต้องการ นะครับ นั่นแหละผมได้บอกว่า ป่านเนี้ย เขาอาจจะเสียใจจริงๆนะครับนอนร้องไห้ที่เขาทำอะไรผิดพลาดไปแต่เขาเชื่อไหมล่ะครับ สีหน้าแววตาและคำพูดการให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ย ถ้าเขาไม่มั่นใจนะครับเขาไม่กล้าพูดออกมาเลยนะครับที่บอกว่าเอ้ยการมีปัญหาบนท้องถนนการขับรถกับเรื่องของการดูแลประชาชนคนละส่วนกันคนคนละเรื่องกันคนละนี่กันคำคำตอบเนี้ย คือมันเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยว่าเขา ค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วแล้วคุณพ่อเขาเนี่ย ก็ออกมาบอกว่าเออ ลูกเขาก็ยังเล็กอยู่ยังวัยรุ่น ยังเด็ก ก็อาจจะมีวิจารณวิจารณญาณที่ไม่มากพอ ขอโทษที่ดูแลเลี้ยงลูกได้ยังไม่ดีพอไอ้ตรงนี้ต้องชื่นชมพ่อกันนะว่าพ่อเขาเออพ่อเขาอ้ารับเออเปิดใจรับ เอ่อ แล้วก็ใช้คำพูดเป็นนะ มันก็เลยไม่ค่อยจะดราม่ากับพ่อเขาเท่าไหร่ นะครับแต่กับลูกเนี่ยคือโอ้โหโดนเต็มๆอ่ะโดนหนักเลยบอกเออจริงๆนะถ้าเกิดว่าเอ้ย แสดงความรับผิดชอบตั้งแต่ดราม่ามันออก ออกแรกๆนะติดต่อไป ไปขอโทษเขาอย่างจริงจังนะบ้านตัวเองก็ ไม่ได้แบบไม่ได้ลำบากเรื่องเงินไม่ได้ลำบากเรื่อง ค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็เออเพื่อคะแนนความนิยมนะพูดจริงเพื่อคะแนนความนิยมที่กำลังจะเลือกตั้งอยู่ ไม่ถึงยี่สิบวันเนี้ย เออแสดงความรับผิดชอบไปเถอะเอออะไรอะไรก็ว่าไปขอโทษด้วยครับผิดไปก่อนถึงแม้ว่าลุงเขาจะมีส่วนผิด ในกล้องวงจรปิดเนี่ย คือลุงเขาอาจจะไม่คุ้นนะครับเพราะป้าเขาบอกว่า ลุงกับป้าเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเนาะเข้ามาอาจจะยังไม่รู้ว่าเลนตรงนั้นมันเป็นยังไง แล้วก็พอตรงมาเลนบีบปุ๊บเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าข้างหลังเขาเกิดอะไรขึ้น ก็เลยไปทำให้รถ บี เอ็ม เขาเสียหลักเพื่อไปถ่ายแหลกับ barrier ก็เลยโมโห เออแต่ว่าพูดแบบกลางๆนะเจอกรณีอย่างเงี้ยเป็นใครก็โมโหนะแต่คราวนี้คุณจะควบคุมอารมณ์โมโหตัวเองไม่ให้ทำเกินกว่าเหตุยังไงเออถ้ารถเขาไม่จอดบีบแตรอะไรก็ว่าไป บีบแตรให้ให้จอดไม่จอดอ่ะยังไงก็มีทะเบียนก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้ไม่เห็นจะต้องโอ้โหเอาเอารถตัวเองไปเบี่ยงชนขนาดนั้น อันตรายมากถ้าเกิดว่าเขาปีน barrier ไปอีกฝั่งถนนนึงนี่คือแบบเรื่องใหญ่กว่านี้เลยนะอืม จริงๆสทคนนี้ต้อง ต้องต้องถูกอบรม เยอะๆหน่อยแล้วเรื่องของความกลางเนี่ย มันบ่งบอกเลยพ่อแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้สั่งสอน อย่างมากเท่าที่ควรนะครับว่ามีอะไรมีอำนาจบาตรใหญ่ไปอ้างโน่นอ้างนี่อ้างผบตรโอ้โหเสียเลยเสียผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่เขาถึงกับขั้น ออกมาพูดเลยนะครับว่า ไม่รู้จักไม่ได้ ไม่ได้มี เอ่อ เขาไม่ได้มีหลานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือแบบ เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะ <laughs> แบบ เอ้ย <laughs> เป็นผมผมก็คงต้องออกตัวแบบนั้นนะนะแบบเออ ผมไม่มีหลานแบบนี้ คือ คือสร้างเรื่อง ใหญ่ขนาดนี้ดราม่าหนักขนาดนี้ มันมันต้อง <laughs> มันไม่ควรจะมาพูดอะไรแบบนั้นน่ะคือก่อนจะออกสื่อควรควรหาที่ปรึกษาดีๆ ควรมีที่ปรึกษาดีๆว่าจะวางตัวยังไงจะวางเกมนี้ยังไงเนาะโอ้ยนั่นแหละมันเป็นประมาณนั้นนะครับทุกทุกคนครับอ่ะทีเนี้ยใครมีข้อมูลอะไรอ่ะ ก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะ อยากจะเสริมนาทีที่อะไรกดแท็กนาทีพิมพ์เลยท้ายที่สุดนะครับผมอยากจะตั้งคำถามนะครับอ่ะสมมติว่าทุกคนเป็นลูกสทอ่าลูกนายกคนนั้นเป็น ว่าที่สทคนนั้น เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณจะจัดการ ปัญหานี้ยังไง และถ้าคุณเป็นลุงกับป้า คุณจะจัดการปัญหานี้ยังไง และถ้าคุณเป็นพ่อของสทคนนั้น นะครับคุณจะจัดการ เรื่องราวเหล่านี้ยังไง เออมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยดิว่าจะจัดการยังไงดีแล้วก็มาลองทายกันดีครับว่าเลือกตั้งนะครับ พ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้ เขาจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่นะครับในพฤษภาคมนี้นะครับเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเขาจะได้หรือไม่ได้ มามา มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแต่ส่วนตัวผมผมบอกเลยว่ายังไงก็ได้ยังไงก็ได้ นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ก็แล้วแต่ไงครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็ได้อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ จากกันไป ด้วยขอให้ทุกๆท่านนะครับ ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ มีสติด้วยนะครับ เกิดเหตุการณ์อย่าเพิ่งไปหัวร้อน แล้วก็ใช้อารมณ์แบบในข่าวนะครับ ทุกคนนะครับ ขอให้มีสติ ขอให้อยู่ในศีลในธรรมพระคุ้มครองนะครับสำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ